สารพันปัญหา วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องการเลี่ยมแบบกันน้ำ การเลี่ยมกันน้ำเนี่ยมันมีหลายแบบนะ เลี่ยมแบบอัดเพื่อใส่กรอบทองกับเลี่ยมแบบกันน้ำเพื่อใส่แบบเปลือยๆไม่รวมถึงการเลี่ยมแบบเลนด้วยนะคะฟังช่างอธิบายกันดีกว่าค่ะ
อ่ะ แล้วอย่างเงี้ยเวลาเรา test อย่างเงี้ยนะคะ ให้ลูกค้าเราจะรู้ได้ไงว่ามันกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เราดูจากอะไร
เอ่อเวลาจุ่มเข้าไปถ้าเกิดมันไม่มีฟองอากาศผุดขึ้นมา
เออ
แล้วก็ อ่าถ้าถ้าเกิดตัวเนี้ยมันจะเป็นสุญญากาศครับถ้าโดนน้ำปุ๊บมันจะดูดเข้าทันที
อืมน้ำก็คือจะเข้าเลย
ใช่ครับ
เออ
ไม่ต้องรอนานเลย
อย่างนี้หมายความว่าเวลาเราเลี่ยมเสร็จแล้วเราต้องรอสักพักหนึ่งเราถึงจะ test ได้ถูกปะ
อ่าถ้าเรามั่นใจว่าเราเดินน้ำยาเป็นแล้วก็ ชำนาญแล้ว
เออ
เราติดกาวเสร็จปุ๊บเราโยนลงน้ำได้เลยครับ
อ๋อ
ตัวน้ำยาก็มีผลครับมันจะมีตัวแห้งเร็วกับแห้งช้า
แห้งเร็วกับแห้งช้าแล้วอันไหนตัวไหนดีกว่ากัน
ดีทั้งสองตัวครับใช้งานคนละแบบตัวแห้งช้าจะเหมาะสำหรับการทำพลาสติกกันน้ำใส
อืม
แบบมีห่วง
อ๋อแบบเลี่ยมแบบไม่ต้องใส่กรอบ
ใช่ครับส่วน
แห้งช้า
ส่วนตัวแห้งเร็วเนี่ยเรามันเหมาะสำหรับการเลี่ยมงานทองหรือใส่ตลับ
คำว่าช้านี่คือช้าขนาดไหนต่างกันต่างกันขนาดไหน
ถ้าเอาแห้งจริงๆต้องมีสี่ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมงอย่างนี้ลูกค้าที่เลี่ยมแล้วอยากรอรับได้เลยเป็นยังไงครับจะได้ผลงานที่เป็นแบบไหนครับ
ใช่ครับ มันก็จะไม่มีความเสี่ยงครับ
มีความเสี่ยง ที่มันจะไม่ได้แห้งสนิทแล้วก็อาจจะเกิดอาการลีค
ใช่ครับ ช่างก็
หรือว่ารั่วได้
ช่างก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ด้วยครับใช่ครับ
อ๋อโอเคครับโอเคขอบคุณครับ
ครับ